บ้านเดี่ยวหรูสุดในบ้านฉางจังหวัดระยอง
ใกล้สนามบินอู่ตะเภามอเตอร์เวย์และรถไฟความเร็วสูง
ส่วนตัวเพียง แปดสิบเอ็ด ยูนิตติดสนามกอล์ฟ
หน้าตาจะเป็นยังไง ไปดูกันเลย
สวัสดีครับพบกับรายการ
สวัสดีค่ะ
Real Review กันนะครับ คลิปนี้เราพามาดูโครงการบ้านเดี่ยวสุดหรูที่จังหวัดระยองกันกับโครงการ Grand Velana ของ Eastern Star ครับ
ใช่ค่ะ ซึ่ง Eastern Star เนี่ยนะคะ เขาพัฒนาโครงการหลายรูปแบบมากพี่แป๊ก ไม่ว่าจะเป็นคอนโด
อืม
ทาวน์โฮม หรือว่าบ้านเดี่ยวทั้งในกรุงเทพแล้วก็ในจังหวัดระยองเนี่ยค่ะ
ครับ สำหรับโครงการบ้านเดี่ยวนะครับของ Eastern Star เนี่ยเขาจะมีอยู่หลาย segment ด้วยกันครับผม
ค่ะ
แต่ของ Grand Velana เนี่ยถือว่าหรูสุดครับในราคา เจ็ดถึงสิบสอง ล้านบาท
เดี๋ยวภายในโครงการจะเป็นยังไง เดี๋ยวโอพาไปดูกันค่ะ
สำหรับที่ตั้งโครงการ Grand Velana นะครับจะตั้งอยู่ในพื้นที่ของ
ค่ะ
Eastern Star Park ที่มีขนาดใหญ่ถึง หนึ่งพันสี่ร้อย ไร่ครับผม อยู่ใกล้กับสนามบินอู่ตะเภาแล้วก็ติดถนนเทศบาลสองครับ
ในเรื่องของการเดินทางมาที่โครงการนะคะพี่แป๊กก็สามารถเดินทางได้หลายรูปแบบเลย
อืม ครับ
หากอยู่ในระยองอยู่แล้วนะคะ สามารถวิ่งมาทางถนนสุขุมวิทเพื่อเข้าถนนเทศบาลสองได้ ส่วนถ้าเกิดว่ามาจากจังหวัดใกล้เคียง ปัจจุบันเส้นทางมอเตอร์เวย์สายเจ็ดนะคะ ได้เปิดให้บริการแล้วตลอดเส้นทาง ตั้งแต่กรุงเทพ สมุทรปราการ ชลบุรี ระยอง ซึ่งสามารถตรงมาสุดที่ถนนสุขุมวิทและตรงต่อมาที่ทางเข้า Eastern Star Park ได้เลย
และสำหรับการเดินทางในอนาคตนะครับ จะมีโครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อม สาม สนามบินจากสนามบินดอนเมือง สุวรรณภูมิ แล้วก็มาถึงบริเวณสนามบินอู่ตะเภานะครับ โดยที่โครงการนี้ห่างจากสนามบินอู่ตะเภาแค่ หก นาทีเท่านั้นเอง
ส่วนโรงเรียนนะคะ ใกล้ๆก็จะมี Garden International School ระยอง และ Royal English Program ที่เป็นโรงเรียนนานาชาติใกล้กับโครงการเพียง สอง นาที นอกจากนี้ยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกใกล้ๆได้แก่ โลตัสบ้านฉาง โรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ และโรบินสันบ้านฉางค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของรายละเอียดโครงการกันนะคะ โครงการ Grand Velana เนี่ยเขาจะตั้งอยู่บนพื้นที่ทั้งหมด ยี่สิบแปด ไร่ แล้วก็มีเพียง
อืม
แปดสิบเอ็ด ยูนิต เป็นบ้านเดี่ยว สอง ชั้นทั้งโครงการเลยพี่แป๊ก
อืมในเรื่องของการออกแบบโครงการนี้นะครับ ทั้งข้างนอกทั้งในตัวบ้าน
ค่ะ
แล้วก็พื้นที่ส่วนกลางเนี่ยเขาจะใช้สไตล์ที่เรียกว่า The Luxury of Modern Tropical Living ครับผมตอนนี้เรามาอยู่กันที่หน้าบ้าน
อืม
type ที่ใหญ่ที่สุดนะครับ ชื่อว่า Victor ครับผม กับพื้นที่ใช้สอยขนาดใหญ่ สามร้ ร้อยสี่สิบห้า ตารางเมตร มีฟังก์ชัน สี่ ห้องนอน หก ห้องน้ำ สาม ที่จอดรถนะครับ เห็นบ้านหน้ากว้างแบบนี้นะครับ ได้รับแสงธรรมชาติแบบเต็มที่เลย เพราะว่ามีช่องเปิดเยอะ รวมถึงระบายอากาศได้ดีด้วยครับ
ในส่วนฟังก์ชันแรกของบ้านนะคะ ก็คือจะเป็นที่จอดรถนั่นเอง สามารถจอดได้ สาม คันแบบเว้นช่องสบายๆใต้ชายคา ด้านข้างก็มีชายคาให้เหมือนกัน ไม่ต้องกังวลเรื่องฝนตกหรือว่าแดดออกแน่นอนค่ะ
มาดูบริเวณนี้ครับ จะเป็นทางเข้าพิเศษสำหรับโซน service ครับผม ตรงนี้เนี่ยแม่บ้านสามารถเดินเข้าได้โดยตรงเลย แยกส่วนกับของเจ้าของบ้านครับ ข้างในนี้นะครับจะมีส่วนของห้องแม่บ้าน ห้องน้ำแม่บ้าน แล้วก็พื้นที่ซักล้างครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันต่อเลยครับ มาดูอีกด้านหนึ่งนะครับ จะเป็นพื้นที่ของห้องนอนที่ สี่ นะครับ ซึ่งจะเชื่อมกับพื้นที่ semi outdoor จะมีเฉพาะใน Type Viola แล้วก็ Type Victor ครับ
ซึ่งห้องนอนที่สี่นะคะ สามารถทำเป็นห้องนอนผู้สูงอายุ หรือว่าห้องรับรองแขกก็ได้แต่ถ้าใครนะคะที่อยากทำเป็นฟังก์ชันอื่นๆ
อืม
พี่แป๊กก็คือทำเป็นห้องทำงานก็ได้
ครับ
ห้องวาดรูปก็ได้ เริ่มจากบริเวณทางเข้าบ้านนะคะ ในส่วนของประตูเนี่ยจะเป็นประตูแบบบานคู่ขนาดใหญ่ แล้วก็เดินถัดเข้ามาเนี่ยจะเจอในส่วนของ living แล้วก็ dining room ที่พื้นที่ตรงนี้จะเป็นแบบ open plan นั่นเอง จะมีกระจกติดรอบทิศทำให้เราได้รับแสงธรรมชาติมากๆเลย เหมาะกับครอบครัวที่จะมานั่งเล่นทานข้าวหรือทำกิจกรรมร่วมกันนั่นเอง
มาถึงบริเวณตรงนี้กันบ้างนะครับ จะเป็นพื้นที่เตรียมอาหารครับผม สามารถวางไอแลนด์ขนาดใหญ่แบบนี้ได้เลยนะครับผม แล้วก็มีพื้นที่ด้านหลังนะครับ จะล้างแก้วเตรียมกาแฟ แล้วก็มีพื้นที่สามารถวางตู้เย็นแบบนี้ก็ได้ด้วย พื้นที่ด้านหลังนะครับผมจะเป็นพื้นที่ครัวครับที่อยู่ติดกับพื้นที่เตรียมอาหารเลย ข้างในนะครับจะมีครัวที่ขนาดใหญ่นะครับ วางเป็นเคาน์เตอร์ตัว L ได้สบายๆ รวมถึงวางตู้เย็นขนาดใหญ่ก็ได้ครับผม
ขึ้นมาบริเวณชั้นสองนะคะทุกคน ก็จะเจอกับโถงทางเดิน ซึ่งซ้ายขวาเนี่ยจะเป็นในส่วนของห้องนอนเล็กที่มีห้องน้ำในตัวนั่นเอง ซ้ายมือโอเนี่ยจะเป็นห้องเก็บของแล้วก็ห้องวางระบบ ซึ่งห้องเก็บของอีกห้องนะคะ ก็จะมีอยู่ตรงทางขึ้นบันไดนั่นเอง ถัดมาเป็นในส่วนของโซน Family Area โซนนี้นะคะ เป็นโซนที่กระชับความสัมพันธ์ในครอบครัวแน่นอน เพราะว่าเราจะนั่งทำกิจกรรมตรงนี้ร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็นดูทีวี อ่านหนังสือหรือว่านั่งเล่นกันนะคะ หรือแต่ละบ้านนะคะ อาจจะ adapt เป็นฟังก์ชันอื่นๆ เช่น ห้อง Home Theater หรือว่าห้อง Kid Room นั่นเองค่ะ
ทีนี้เข้ามากันที่ห้อง Master Bedroom กันบ้างนะครับ ห้องนี้เนี่ยเรียกว่าไฮไลท์ของบ้านหลังนี้เลยครับผม เข้ามานะครับจะมีพื้นที่นั่งเล่นอย่างนี้เลยครับ ด้านในเนี่ยนอนดูทีวีก็ได้ด้วย มีพื้นที่กว้างพอสำหรับวางเตียง หก ฟุตได้สบายๆ พร้อมโต๊ะข้างเตียง สอง ข้างครับผม อีกหนึ่งไฮไลท์นะครับสำหรับห้องนี้เนี่ยก็คือจะมีระเบียง สอง ข้าง เวลาเปิดลมจะ flow ได้สบายๆเลยครับผม แล้วก็ด้านในสุดนะครับจะมีพื้นที่สำหรับวาง daybed นะครับ ถ้าใครอยากจะนอนพักผ่อนระหว่างวันก็สามารถทำได้ด้วยนะครับผม เข้ามาอีกด้านหนึ่งครับจะเป็นบริเวณพื้นที่แต่งตัวนะครับ จะมีพื้นที่สามารถ built in ตู้เสื้อผ้ายาวๆแบบนี้ได้เลย พร้อมกับมีพื้นที่สามารถวาง island แบบนี้ก็ได้ ด้านในนะครับจะเป็นพื้นที่ของห้องน้ำ master ครับผม เรียกว่าค่อนข้างกว้างเลยครับ สามารถวางอ่างอาบน้ำอ่างล้างหน้าแบบ His and Her มีพื้นที่วางสุขภัณฑ์แล้วก็พื้นที่ shower แยกเป็นสัดส่วนด้วยครับ
ในส่วนของส่วนกลางมาตรฐานของโครงการนะคะจะประกอบไปด้วย
ครับ
Privilege Lounge ส่วนส่วนกลาง
อืม
ซี ซี ที วี แล้วก็ Security Guard แบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
สำหรับลูกบ้านนะครับ ถ้าส่วนกลางยังไม่จุใจนะครับผม ในพื้นที่ Eastern Star Park เนี่ย จะมีส่วนที่เรียกว่า
ค่ะ
The Sphere Sport Club นะครับ ข้างในเนี่ยจะมีทั้งสระว่ายน้ำ มี Lounge นะครับ มี Meeting Room นะครับ มี Fitness มีซาวน่า มี Steam ด้วยครับผม Classroom ที่สามารถมาเล่นกิจกรรมต่างๆได้ครับผม
ซึ่งลูกบ้านนะคะที่ซื้อบ้านในโครงการไปเนี่ยจะได้สิทธิพิเศษเป็น
ครับ
Member ฟรี สอง ปีเต็มๆไปเลยค่ะ
อืม
เป็นยังไงกันบ้างคะ บ้านเดี่ยว Grand Velana ที่โอและพี่แป๊กพาทุกคนไปชมมา
อืม
ที่นี่นะคะจะค่อนข้างเหมาะกับครอบครัวมากๆเลย เพราะว่าเขาจะมีพื้นที่ที่เพียงพอสำหรับสมาชิก สี่ถึงห้า คนแบบสบายๆเลย
อืม
แล้วก็การออกแบบเนี่ยเขาจะมีฟังก์ชันที่ให้ความเป็นส่วนตัวกับคนในครอบครัวแบบมากๆ
อ่ะสำหรับเรื่องของราคานะครับ เรามาดูภาพรวมทำเลนี้กันบ้าง
ค่ะ
บ้าน สามถึงสี่ ห้องนอนเนี่ยถือว่าใหญ่และ และราคานะครับอยู่ที่ระหว่าง สี่ถึงเจ็ด ล้านบาทครับ ได้พื้นที่อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ ตารางเมตร ถึง สองร้อยสี่สิบเจ็ด ตารางเมตรนะครับ แต่ว่าถ้าใครกำลังหาบ้านที่หรูกว่านี้
อืม
ใหญ่กว่านี้นะครับ โครงการนี้เนี่ยน่าจะตอบโจทย์เลย ก็คือได้พื้นที่อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบสอง ตารางเมตร ถึง สามร้อยสี่สิบห้า ตารางเมตร ในราคา เจ็ดถึงสิบสอง ล้านบาทครับ
และสำหรับใครนะคะที่ชมคลิปแล้วเกิดคำถามหรือว่าข้อสงสัย สามารถคอมเมนต์มาสอบถามที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ
ครับ
อย่าลืมกด Subscribe Like Share เป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ